น อีก2 นาที อีก1 นาที อีก1 นาทีเด้อพี่ยุพินอยู่กับมะนาวก่อนเด้อพี่ยุพินอยู่ให้ครบ5 นาทีก่อนเด้อ <coughs> แต่ไม่ถึง5 นาทีหรอก อีกนาทีเดียวก็จะลงแล้ว พี่ฝรั่งบอกว่าสู้ๆ ส่วนมากพี่จะไปช่วงดึกๆ อ๋อมิน่าล่ะไม่เห็นพี่ยุพินอยู่บ้านช่างเสวต ไปแอบอยู่ไปแอบกดไลค์แล้วก็นอน เพราะว่ามันดึก ถ้าตอนเช้าถ้าเขาไลฟ์ตอน7 โมง ก็จะไปทักทายอยู่ช่วงเช้าๆ พี่ฝรั่งยกมือ bye bye ขอบคุณพี่ฝรั่งจ้า ตอนนี้พี่เฝ้าบ้านน้องลินอยู่ อ๋อ น้องลิน น้องลินก็เข้ามา เมื่อกี้เนี่ย น้องลินก็เข้ามา น้องลินไหนอ่ะ อ๋อ น้องลินคุณตุ้ยเหรอ อ๋อ สงสัยอยู่นั่นแหละ พี่จรัญก็น่าจะอยู่นั่นแหละ พี่ไปทีไร พี่จะไล่เจ้าบ้านไปนอน อ๋อ <laughs> ไล่ ขอบคุณพี่ฝรั่งจ้า เชิญพี่ฝรั่งไปทานอาหารเช้าตามสบายเลยจ้า เดี๋ยวมะนาวก็ลงแล้วเนาะ แม่บุญ ขอบคุณแม่บุญจ้า ขอบคุณจ้า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วพี่ยุพิน ไปไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวพาพี่ยุพินเดินกลับบ้าน กลับบ้านกันจ้า ไปพี่ฝรั่งไปหรือยังพี่ฝรั่ง กลับบ้านกลับบ้าน นี่จะพาทุกคนเดินกลับบ้านกัน พี่ฝรั่งไปเดินกลับบ้านกัน ลงสะพานลอย กลับบ้านจ้า นี่เป็นวัดนะพี่ฝรั่งเนี่ยเป็นวัด อ้าว คุณกัลยา สวัสดีจ้า เห็นพระจันทร์ไหม พระจันทร์สวยไหม พี่ฝรั่ง พี่ฝรั่งบอกว่าบ้านพี่ฝรั่งมีพระอังคาร <laughs> คุณกัลยาขึ้นไลฟ์หรือยัง กัลยา ลงคลิปสตรอเบอรี่ให้ดูด้วยเด้อ คุณกัลยาอยากดู ผีหลอกเด้อ คุณครึ่งบาทบอก วัดอะไร นี่ไงเนี่ย วัดเนี่ย ไม่มีหรอก ไม่มีผีหรอกในวัดอ่ะ ไป เดินกลับบ้านกัน กลับบ้านกันจ้า เนี่ย เห็นไหม โล่งเลย ไม่มีคนเลย พี่ยุพิน อ้าว พี่จรัญก็ยังอยู่ <laughs> นินทาอยู่เลย อะไรนะ <laughs> พี่จี เอา พี่จีก็ยังไม่นอน ไม่หลับไม่นอนอีก นี่ไงเนี่ย เห็นไหม เห็นพระไหม